เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาว Nunticha Autapa รหัสนิสิต 65200351 ค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับการดูแลผมให้สวยเงางาม ขั้นตอนการดูแลผมให้สวยเงางามนั้น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลผมได้กล่าวไว้ว่า เหตุผลที่ผมดูไร้ชีวิตชีวาและแห้ง คือการสระผมที่ผิดๆนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆต้องการผมที่สวยเงางาม ลองมาทำตามเคล็ดลับของเราดูสิคะ ขั้นตอนที่ 1 ทำให้ผมเปียกด้วยน้ำอุ่นเพื่อที่จะเปิดชั้นนอกของผม ขั้นตอนที่ 2 นวดแชมพูลงบริเวณหนังศีรษะด้วยปลายนิ้ว ขั้นตอนที่ 3 ล้างผมออกด้วยน้ำเย็นเพื่อที่จะปิดชั้นนอกของเส้นผมค่ะ ขั้นตอนที่ 4 บีบน้ำส่วนเกินออกจากเส้นผมก่อนจะทาครีมนวด ขั้นตอนที่ 5 นวดครีมนวดลงบริเวณปลายผมและล้างออกให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ซับผมให้แห้ง ห้ามถูหรือบีบเส้นผม เนื่องจากผมที่เปียกน้ำนั้นมีสภาพที่บอบบางมาก และหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องเป่าผมที่มีอุณหภูมิร้อน เพราะมันจะทำให้ผมของเราเสียนั่นเองค่ะ
Bet you know, bet you know, bet you know I'm 레시피는 없어 딴 데서는 못 찾아. Take it, don't break it. I wanna see you taste it. Sugar, got sugar. 난 재료 안 아끼지. Bet you know, bet you know, bet you know I 네 다이어트 망치고 싶어 난. Take it, don't break it. I wanna see you taste it. Sugar, got sugar. Bet you want some. 식사는 없어. 배고파도 음료는
เป็นอย่างไรบ้างคะ จากที่เพื่อนๆได้ฟังมา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ